สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับมุกเช่นเคยค่ะ ก็ยังคงนำภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และในวันนี้จะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมค่ะ สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่างหน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจำนวน 5 นาย ยุทโธปกรณ์จำนวน 4 คัน ปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในการขุดลอกลำน้ำคลองหลง บ้านสาขาหมู่ 2 ถึงบ้านหนองไผ่ล้อมหมู่ 14 ตำบลเมืองไผ่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งการทำในครั้งนี้นะคะ มีผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน 2,832 คน 453 ครัวเรือนค่ะ เราก็ยังคงอยู่กันที่สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลาย และใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยทำการลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาดศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้าซิตี้มอลล์ สถานที่จัดนิทรรศการ รวมทั้งสิ้นจำนวน 8 แห่งนะคะ ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดี ผู้ประกอบกิจการ ร้านค้า ผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ ลูกจ้าง พนักงาน ส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรค และมีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ และการบันทึกลงทะเบียนข้อมูล ผู้ใช้บริการในสถานประกอบการ ร้านค้าต่างๆ พร้อมทั้งยังได้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ที่ทางรัฐบาลกำหนด ทั้งนี้ชุดตรวจก็ยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะ หน่วยได้เพิ่มเติมการให้คำแนะนำในเรื่องการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัย ชาและชาพลัส เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้บริการและผู้รับบริการนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆ ครั้งที่ออกนอกบ้าน การเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ก็จะทำให้เราปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ